สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอจะมาพูดถึงเรื่องการจะทำยังไงให้เราเป็นคนตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่ามีคนที่ถามเข้ามาว่าอยากให้หมอช่วยพูดเรื่องเป็นคนตัดสินใจไม่ได้ทำยังไงดีนะคะวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะก็จะบอกว่าเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเนาะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆนะคะเช่นตัดสินใจว่าวันนี้จะกินข้าวเที่ยงกับอะไรดีนะคะแล้วก็ตอนเย็นจะไปเดินห้างต่อดีไหมหรือว่าจะกลับบ้านเลยนะคะก็เป็นการตัดสินใจในชีวิตประจำวันนะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะเช่นจะเรียนคณะอะไรดีจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนนะคะจะคบกับแฟนคนนี้ดีหรือไม่นะคะจะเลิกกับแฟนคนนี้ดีหรือไม่จะรับเข้าทำงานที่ไหนดีนะคะหรือว่าจะย้ายบ้านดีหรือเปล่านะคะจะซื้อรถคันไหนดีนะคะมีเรื่องให้ตัดสินใจมากมายเลยทีเดียวนะคะซูซี่เวลช์นะคะเขาเป็นนักเขียนชาวอเมริกันค่ะเขาได้พูดถึงกฎ 10 10 10 หรือว่า 10 10 10 rule ไว้นะคะโดยเจ้า 10 ตัว 3 ตัวเนี้ยค่ะมันจะแทนตัวเลขต่างกันนะคะ10 ตัวแรกเนี่ยหมายถึงให้เรานึกถึงผลของการตัดสินใจในระยะสั้นนะคะคือผลที่จะตามมาในทันทีโดย10ตัวแรกอาจจะหมายถึง10นาที10ตัวที่2อาจจะหมายถึง10วัน10เดือนหรือว่า10ตัวที่3อาจจะหมายถึง10ปีแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้จำเพาะเจาะจงชัดเจนนะคะเขาแค่บอกว่าตัวเลขแรกหมายถึงผลกระทบที่ตามมาทันทีตัวเลขที่2หมายถึงให้ดูผลกระทบที่จะตามมาในอนาคตอันใกล้ที่เรามองเห็นนะคะแล้วก็ตัวที่3หมายถึงให้มองดูถึงผลกระทบที่จะตามมาในระยะยาวเลยนะคะซึ่งตัวเลข3ตัวเนี่ยมันอาจจะหมายถึงผลกระทบอันใกล้อาจจะหมายถึง2ชั่วโมงหลังจากตัดสินใจอันกลางอาจจะหมายถึง2เดือนหลังจากตัดสินใจอันไกลอาจจะหมายถึง10ปี20ปีหลังจากตัดสินใจนะคะหรืออาจจะหมายถึงเป็น3ชั่วโมง3วันแล้วก็30ปีแบบนี้ก็ได้นะคะคือตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็น10 10 10เขาแค่พูดให้ตัวเลขให้มันเข้าใจง่ายนะคะแต่ในที่นี้นะคะหมอจะยกถึงเป็นตัวเลข10แล้วกันเนาะอาจจะเป็น10วัน10เดือน10ปีอย่างนี้นะคะลองนึกถึงผลกระทบจากการตัดสินใจของคนที่ตัดสินใจว่าจะสูบบุหรี่ในวันนี้นะคะอาจจะสูบบุหรี่วันละไม่กี่มวนน่ะ10นาทีหรือว่า10ชั่วโมงหลังจากที่สูบบุหรี่เนี่ยก็อาจจะมีผลตามมาไม่มากเท่าไหร่นะคะอาจจะมีกลิ่นปากที่แค่เคี้ยวหมากฝรั่งก็หายหรือว่าบ้วนปากก็หายเหม็นนะคะผลกระทบที่ตามมาหลังจากสูบบุหรี่ในเวลา10นาทีหรือว่า10ชั่วโมงมีเพียงเท่านี้นะคะผลกระทบระยะกลางก็คือ10เดือนก็อาจจะเห็นไม่มากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าผลกระทบระยะยาวในขั้น10ปีถึง20ปีเนี่ยเราก็จะนึกออกเนาะว่ามันมีอะไรตามมาเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในการเป็น โรคถุงลมโป่งพองนะคะ ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอด มีความเสี่ยงในการเป็นโรคอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ แบตจะหมดนะคะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนแบตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันได้เลยค่ะ ข้อแรกสำหรับเทคนิคในการให้เป็นคนตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือใช้กฎ 10 10 10 นะคะ คือให้มองดูผลลัพธ์ระยะสั้นระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวนะคะ ก็จะสามารถช่วยในการตัดสินใจได้ค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ ก็คือให้ลดตัวเลือกในการตัดสินใจลงนะคะ บางทีถ้าสมมติว่ามีตัวเลือกเยอะเกินไปเนี่ย เราก็อาจจะรู้สึกว่าโหเยอะไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรนะคะ ให้ลองลดจำนวนตัวเลือกลงมาแค่ 2-3 อย่างดูนะคะ ก็จะช่วยได้มาก เช่น สมมุติไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยากจะซื้อแยม มีแยมแบบเป็น 10 อย่างเลยนะคะลองลดลงมาเหลือแค่ 2-3 อย่าง แล้วก็เลือกเอาในนั้นนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในแง่ของการเลือกคณะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็มีคณะเต็มไปหมดเลยนะคะ ลองตัด choice หรือว่าตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่แบบโอ้คณะนี้เราคงเข้าไปเรียนไม่ได้แน่นอน ไม่ชอบวิชานี้เลยนะคะ ก็ตัดออกไปให้หมด แล้วก็ลองเลือกสัก 2-3 คณะที่เราคิดว่าน่าจะสนใจมากที่สุดดูนะคะ หรือว่าถ้าจะซื้อรถนะคะ ก็เหมือนกันเนาะมียี่ห้อตามท้องถนนเยอะไปหมดเลยนะคะ ก็สามารถตัดลงมาเหลือแค่ 2-3 ยี่ห้อ 2-3 ตัวรถที่เราชอบแล้วก็มาเลือกในนั้นดูค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือให้เขียนข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวเลือกนะคะ อันนี้หมอยกตัวอย่างเลยนะคะ ว่าตอนที่หมอเลือกมาเรียนต่อที่อเมริกานะคะ มีหลายมหาวิทยาลัยที่สมัครไปแล้วก็กำลังจะเลือกว่าจะไปเรียนที่ไหนนะคะ ซึ่งตอนที่หมอคิดอยู่ในหัวเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบโอ้คิดไม่ออกเลย เพราะว่ามหาวิทยาลัยนั้นก็ดี มหาวิทยาลัยนี้ก็ดีนะคะ แต่ละที่เนี่ยมีจุดเด่นมากมายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหมอก็ลองใช้วิธีเอาแผ่นกระดาษมานะคะ แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางนะคะ เขียนข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปวิดีโอก่อนๆหมอจะพูดถึงเทคนิคนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัย A ก็ข้อดีมาเลยว่าแบบอยู่ใจกลางเมืองนะคะ ได้เงินเดือนมากนะคะ มีเพื่อนเอเชียหลายคนนะคะ ส่วนข้อเสียก็อาจจะเป็นทำงานหนักอยู่เวรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัย B ก็ข้อดีอะไรก็ว่าไปนะคะ ข้อเสียก็ว่าไปนะคะ แล้วก็พอหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลองดูข้อดีข้อเสียของแต่ละมหาวิทยาลัย ก็จะทำให้เราได้เห็นว่าโอ้แต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ แล้วมันเป็นการจัดระเบียบความคิด เอาความคิดที่มันวิ่งวนปนเปในสมองเราเนี่ยมาลงกระดาษนะคะ จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนข้อที่4นะคะก็คือให้ยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลายครั้งเนี่ยคนเราตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งก็แน่นอนแหละมันเป็นปกติธรรมดาของโลกมนุษย์เนาะ เพราะว่าความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะคะ เราอาจจะสามารถเลือกที่จะตัดสินใจวันนี้ได้นะคะ แต่เราไม่มีทางรู้ผลลัพธ์ที่จะตามมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้คิดวิเคราะห์ ตัดสินใจอย่างดีแล้วนะคะแล้วก็เลือกทางนั้นไปแล้วนะคะก็ให้ยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดีนะคะถ้าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดนะคะก็อาจจะคิดได้ว่าผลการตัดสินใจครั้งนี้มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังไว้แล้วครั้งหน้าเราจะเป็นคนที่ตัดสินใจดีขึ้นได้อย่างไรเอาประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะมาช่วยให้เราตัดสินใจครั้งหน้าได้ดีขึ้นค่ะโอเคหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะช่วยให้คนที่กำลังอยากจะตัดสินใจอะไรอยู่เนี่ยสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะข้อแรกก็คือใช้กฎ 10-10-10 นะคะของ Susie Wells นะคะก็คือให้ดูผลลัพธ์ระยะสั้นกลางยาวนะคะแล้วก็เลือกดูนะคะข้อที่2ก็คือให้ลดตัวเลือกเดี๋ยวก่อน พูดว่าข้อที่2แต่ว่าทำนิ้ว3นะคะข้อที่2ก็คือให้ลดตัวเลือกลงนะคะอาจจะเหลือสัก 2-3 choice แล้วก็มาเลือกในนั้นนะคะข้อที่3คือให้เขียนข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างแล้วก็ข้อที่4คือให้ยอมรับผลลัพธ์ในการตัดสินใจนั้นค่ะโอเควันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะอย่าลืมนะคะว่าเราควบคุมความแน่นอนในชีวิตไม่ได้นะคะแต่ว่าเราสามารถจัดการกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม Anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พอดีมีคนจามนะคะเอาใหม่10นาทีหรือว่า10วันมีเพียงเท่านี้นะคะโอ้แต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสีย มันมีข้อดีข้อเสีย แต่ว่าเราไม่สามารถ